ความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาความปลอดภัยทางการบินของไทย ให้อยู่ในมาตรฐานองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ หรือ ICAO จำนวน 560 ข้อ ในขณะนี้มีความคืบหน้าไปพอสมควร โดยล่าสุดพลอากาศเอกประจินจั่นตอง
จะเริ่มกระบวนการซึ่งเราคาดว่า ในมิถุนาเนี่ยเราจะทำได้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้ออกมาระบุภายหลังการประชุมพิเศษของคณะกรรมการแก้ไขปัญหาว่า ขณะนี้การแก้ไขปัญหาของไทยได้ดำเนินการไปมากแล้ว
ข้อที่ปรากฏ แต่สิ่งที่
โดยเฉพาะแผนการแก้ปัญหาการขนส่งสินค้าอันตราย ซึ่งขณะนี้กำลังจัดทำคู่มือการกำกับสินค้าที่เป็นอันตราย ซึ่งคาดว่าจะเสร็จในเดือนเมษายนนี้ ขณะเดียวกันได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปอบรมที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์จำนวน 15 คน และจะมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญจากประเทศแคนาดา เข้ามาช่วยอบรมเจ้าหน้าที่เพิ่มเติม ทำให้เชื่อว่าภายในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ ไทยจะสามารถปลดล็อกในเรื่องมาตรฐานการให้ใบอนุญาตขนส่งสินค้าอันตรายได้ถือเป็นการแก้ปัญหาในการปลดล็อกระยะแรก
ส่วนจีนนี่ก็จะมี3สาย
ทั้งหมดเนี่ยเรามีความมั่นใจว่า ภายใน 30 เมษายนนั้นจะมีความก้าวหน้าในหลายประเด็นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ Dangerous Goods แล้วก็ในเรื่องของบุคลากรเรื่องการฝึกอบรม ในเดือนถัดไปจะมีความก้าวในเดือนพฤษภาจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของ documentation ทั้งหมด เรื่องของการปรับโครงสร้างองค์กรบทบาทหน้าที่จะมีความชัดเจน แล้วก็ในเดือนมิถุนายนนั้นเราจะมี ฉบับสมบูรณ์ที่ทางรองรัฐมนตรีช่วยอาคมจะไปพบกับประธาน ICAO เพื่อเจรจาให้เขาเข้าใจแล้วก็หาทางออกร่วมกันนะครับ
ขณะที่การแก้ปัญหาในเรื่องใบอนุญาตการเดินอากาศ หรือ AOC ซึ่งเป็นประเด็นหลักที่จะทำให้ประเทศไทย สามารถปลดล็อกในเรื่องความปลอดภัยทางการบินนั้น ขณะนี้คณะทำงานอยู่ระหว่างทำกฎของ AOC ใหม่ทั้งหมด โดยจะเร่งให้เสร็จในเดือนพฤษภาคมนี้ โดยภารกิจนี้มีเจ้าหน้าที่จากสายการบินต่างประเทศ เข้ามาร่วมอบรม 18 คน คาดว่าจะใช้เวลา 3-4 สัปดาห์ในการอบรม และจะเริ่มกระบวนการสอบ AOC ได้ในเดือนพฤษภาคม และจะเริ่มให้ใบอนุญาตใหม่แก่สายการบินต่างๆได้ในเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ขณะที่การแก้ปัญหาระยะยาวนั้น ไทยจะแก้ทั้งเรื่องกฎหมายพรบการเดินอากาศ แผนการพัฒนาบุคลากร และแผนการปรับโครงสร้างกรมการบินพลเรือน ซึ่งในส่วนนี้คาดว่าจะมีการนำกฎหมายมาตรา 44 เข้ามาใช้เพื่อเร่งรัดกระบวนการจากความคืบหน้าที่ไทยได้เร่งดำเนินการทั้งหมดนี้ ทำให้พลอากาศเอกประจินเชื่อมั่นว่า แม้ไทยจะแก้ปัญหาได้ไม่ทันกำหนดการเดิม วันที่ 2 มิถุนายนที่ ICAO กำหนดไว้ แต่อย่างน้อยภาพลักษณ์ของอุตสาหกรรมการบินไทยจะเริ่มเป็นบวกมากขึ้น ทำให้เชื่อว่าประเทศต่างๆจะเห็นถึงความตั้งใจ และไม่ระงับการบินของสายการบินไทย